Eliminate enemy players with a Mythic or Exotic weapon เพื่อนๆจะต้องฆ่าศัตรูด้วยอาวุธระดับ Mythic หรือว่า Exotic ก็ได้ ทั้งหมด 5 คน อันนี้มันยากตรงที่การหาอาวุธนะคะ เพราะว่าอาวุธ Mythic หรือว่า Exotic เนี่ยมันไม่ได้แบบเปิดกล่องหาได้ง่ายๆ หรือว่าเดินไปแล้วเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้สิ้นหวังซะทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปฆ่าพวกบอสตามเมืองใหม่ แล้วก็ไปซื้อจาก NPC บางตัวที่มีขาย หรือว่าไปใช้กุญแจเปิดกล่องโฮโลแกรมอะค่ะ อันนั้นก็ยังพอหาได้ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆสะดวกวิธีไหน แต่ว่าของทรายเนี่ยมาคนเดียวใช่ไหมคะ ก็คิดว่าคงจะไม่ลงเมืองใหม่มาที่ Rumble Ruins ดีกว่า เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมี NPC ที่ขายลูกซอง 800 ทองนะคะ ลูกซองนี้ราคา 800 ทอง มันเคย 400 ทองตอนเปิดซีซั่นมาใหม่ๆค่ะ แล้วมันก็ขึ้นราคามาเท่าตัว น่าไปฟ้องกรมพาณิชย์มากๆ ก็ลูกซองที่มันขายเนี่ยเป็นลูกซองระดับ Exotic นะคะ เวลายิงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดยิงโดนศัตรูมันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนเรากินพริกมา มันเผ็ดแบบหูตับตับไหม้เลยค่ะ แล้วก็จะส่งผลให้เราสามารถวิ่งได้เร็วขึ้น แล้วก็ reload ไวขึ้น เป็นลูกซองที่ดีมากนะคะ สายบู๊ควรมีเลย ถ้าเกิดว่าเจอเนี่ย มาคุยนะคะ อันนี้ค่ะ นี่ซื้ออันนี้เลย แต่ซื้ออันเดียวพอนะคะ ใส่กดผิดค่ะ ไปกดเบิ้ลก็กลายเป็น 2 อันไปเลยค่ะ 1,600 ทองสำหรับคลิปนี้นะคะ เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่มีคนลงเรื่อยๆนะคะ ก็แนะนำว่าดีเหมือนกัน ซื้อเสร็จแล้วก็ลงไปบวกได้เลยนะคะ ราคา 800 ทองก็อาจจะไม่ได้ซื้อบ่อยมาก ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วก็พยายามรักษาตัวให้ดีนะคะ ของไซนี่ถือว่าโชคดีน่าจะเป็นตี้บอทละมั้งคะ ก็เลยสามารถเก็บได้ 4 คนในเวลาไม่นาน แล้วก็เดินออกไปเจอคนข้างนอกอีกคนนึง ก็กลายเป็น 5 คนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการทำ ไซจำไม่ได้แล้วว่าที่ไหนที่มันขายไออาวุธ Exotic อีก แต่ว่าที่เนี่ยที่แนะนำเพราะว่า 1 อาวุธมันเอฟเฟกต์ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นอาวุธที่สามารถใช้ได้ทั้งเกม ไม่ใช่อาวุธที่แบบซื้อมาให้เป็น Mythic หรือว่า Exotic แค่นั้นเราก็แบบกลายเป็นว่าเราไม่ได้เล่นนะเนาะ ซื้อมาแค่ทำ quest ตอนแรกไซคิดว่ายิงพวกบอสเสาหรือว่าบอสตามเมืองจิ๊บจิ๊บจ้อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันได้Exotic หรือว่า Mythic ด้วยแต่ว่าไม่ใช่นะคะ กลายเป็นว่าได้แค่ Legendary ดังนั้นก็ทำตามทรายนะคะ จะได้เล่นสนุกๆด้วยเพราะว่าอาวุธมันดี หรือว่า ไปกับทีมแล้วก็ไปลงเมืองใหญ่เพื่อที่จะไปเปิดห้องเอาเปิดวอลนะคะ แล้วก็เอาอาวุธระดับ Mythic มาแล้วมาเล่นทำ quest อันนี้ก็แล้วแต่ค่ะ แบบประมาณว่าผัดๆกันยิงผัดๆกันยืมใช้นะคะ quest นี้ถือว่ายากพอสมควรถ้าเกิดว่าคนเล่นไม่เก่งมากนี่อาจจะมีเหนื่อยนะคะ แล้วก็อันนี้ในทีม Rumble ไซไม่แน่ใจว่ามันมี NPC ในทีม Rumble ด้วยหรือเปล่านะคะ ดังนั้นก็ ถ้าใครจะไปทำเป็นทีม Rumble ก็ลองดูค่ะ แต่ว่าในทีม Rumble เนี่ยสามารถหาอาวุธ Exotic ได้จากการที่หมุนกล่อง Holo Chest นะคะ ก็อาจจะไปลองดูที่เมืองที่มันมีกล่อง Holo Chest หรือว่าจะเป็นที่ตรงสนามแข่งรถอันนั้นก็จะมีลุ้นว่ามันจะมีไอ้กล่อง Holo Chest <coughs> จะมีแบบว่า Holo Chest ที่มันแบบเป็น2อันแล้วได้อาวุธ Mythic ไหมนะคะ ลองดูแล้วกันขออวยพรให้โชคดีหาอาวุธง่ายๆ แล้วก็เจอคนที่ไม่ตึงมือมากเกินไปนะคะ ส่วนอันนี้นี่เจอตู้เซฟบักนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ ไซมีกุญแจแล้วนะ เอ้ย ไซมีคีย์การ์ดแล้วแต่ว่าประตูเหมือนเปิดแล้วแต่เข้าไม่ได้ค่ะ เห็นปะคะ เนี่ยเข้าไปไม่ได้ชนนะ แล้วก็จะเอาคีย์การ์ดไปใส่เครื่องก็ไม่ได้เหมือนเครื่องมันพังค่ะ เครื่องอาจจะ ไฟช็อตนะ ประมาณนั้นค่ะ